ข่าวด่วนครับทุกคน เรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับนะครับก็ส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสชมกันแบบรัวๆเลยนะครับสำหรับคลิปของน้องฟ้าใสสถาพรครับทุกคนที่เข้าไปร่วมทำบุญนะครับที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นบุญกระถินนั่นเองครับแต่หลุดโฟกัสครับทุกคนเราได้เห็นความนอบน้อม แล้วก็ความน่ารักของน้องฟ้าใสครับทุกคนที่เข้าหาผู้ใหญ่อย่างแม่หน่อย คุณแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับและน้องเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โหน่ารักแล้วก็มีความสามารถนะพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ติดตามผลงานของน้องอยู่นะครับในส่วนของการคุยกับแม่หน่อยในครั้งนี้ครับทุกคนเราจะเห็นเนี่ยว่าน้องครับทุกคนก็มีความนอบน้อมแบบสุดๆนะครับและแม่หน่อยก็สอนน้องเอาไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับยกตัวอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้ดูว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมายนะครับฝากลูกฟ้าใสเนี่ยนะครับอดทนเอาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้นั่นเองนี่คือคำพูดของแม่หน่อยคุณแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มีต่อน้องฟ้าใสสถาพรนั่นเองครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องด้วยนะครับที่ถ่ายบรรยากาศเนาะบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยน้องก็เข้าไปทำบุญนะทุกคนแล้วก็เข้าไปเยี่ยมทางด้านแม่หน่อยแล้วก็ทางด้านทีมงานหลังบ้านนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าน้องเป็นคนน่ารักคนหนึ่งอุ้มอิ่มข่าวกระแสขออนุญาตพูดถึงหน่อยนะทุกคนสำหรับผลงานของน้องฟ้าใสสถาพรนะครับมีโอกาสได้ชมแล้วก็มีโอกาสได้ติดตามน้องเหมือนกันครับกับผลงานแรงรักพระอภัยมณีครับที่น้องโชว์บนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับต้องบอกว่าน้องทำออกมาได้ดีมากๆแอบแอบกระซิบนิดนึงเสียงน้องหรือว่าโทนเสียงน้องนะครับมีความคล้ายๆน้องแต้วสุกัญญานะครับเอ่อทางด้านมาแนวเดียวกันเลยนะครับทุกคนกับทางด้านนางเอกระเบียบวาทศิลป์เลยต้องบอกว่าเสียงเนี่ยมีความกังวานครับทุกคนแล้วก็เสียงมีเอกลักษณ์แบบสุดๆนะครับตอนแรกเนี่ยเราก็แอบเอาใจช่วยน้องเนาะน้องเนี่ยโชว์สาวน้อยเอ่อสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะเป็นนางเงือกน้อง keep look มากเลยนะแล้วก็เป็นคนที่มี character ชัดเจนมากสวยหวานนะครับเป็นคนสวยหวานแล้วก็เป็นคนที่นางเอกนางเอกครับทุกคนและน้องก็สมบทบาทมากๆกับการสวมบทบาทตัวเองเป็นนางเงือกนะครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยนะครับทุกคนน่ารักมากๆเลยบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งตอนแรกนะอุ้มอิ่มเนี่ยแอบคิดนะว่าเฮ้ยหมิวหมิวรัชดาพรเป็นนางยักษ์ แล้วใครจะมาเป็นนางเงือกใครจะมาปราบนางยักษ์ได้ไอเราก็งงอยู่นะแต่พอเป็นน้องฟ้าใสปุ๊บเราก็บอกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันได้เหรอเสียงได้เหรอหรือว่า performance บนเวทีเนี่ยได้เหรอใช่ไหมครับแต่น้องทำได้แล้วก็กลายเป็นไวรัลด้วยเอาตรงๆนะครับผลงานโดดเด่นมากนะครับจากการได้รับบทนะครับนางเงือกนะครับในแรงรักพระอภัยมณีนะครับน้องถือว่าเสียงมีเอกลักษณ์ครับทุกคนแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆวันแรกเนี่ยอาจจะตะกุกตะขักบ้างเนาะในวันแรกคือเข้าใจว่าน้องอาจจะมีความตื่นเต้นบ้างแต่พอ หลายๆโชว์ที่พวกเราได้ดูเนี่ยทุกคนที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้ดูเนี่ยน้องทำออกมาได้ดีแล้วเสียงน้องคือคุมอยู่มากๆแล้วนั่นเองครับก็ขอส่งกำลังใจไปให้น้องเนาะแล้วตอนนี้ถือว่าน้องก็ได้มีการลงคลิปแล้วก็เหมือนกับถ่ายคลิปกับพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับบ่อยๆลงช่องโอ้โหยอดวิวถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะครับมีอยู่คลิปหนึ่งที่น้องเนี่ยไปหาอุ๋งอิ๋งด้านหน้าเวทีนะครับทุกคนแล้วก็เหมือนกับไปให้ทิปพี่พี่อุ๋งอิ๋งใช่ไหมทุกคนเนาะที่ไปเล่นแสดงอยู่ที่บ้านน้องคลิปนั้นพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็เพิ่งมีโอกาสได้ดูนะครับก็เห็นถึงความน่ารักเนาะแล้วน้องก็เป็นดูแล้วเป็นคนที่แบบว่าใสๆยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับอนาคตไกลเด็กคนนี้เชื่อเลยอนาคตไกลอนาคตนี้คือเป็นนางเอกหมอลำระดับต้นๆแถวหน้าของเมืองไทยแน่นอนนะครับขอให้รักษาความน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับสำหรับน้องฟ้าใสแล้วก็รอชมผลงานอยู่เนาะทุกคนต้องบอกว่าชุดล่าสุดเนี่ยพี่อิ่มข่าวกระแสได้แอบดูนะเป็นชุดที่น้องสวมใส่แบบ The Musical ใช่ไหมครับตอนได้อาจารย์บิกกี้แครีเนาะได้มา train ให้สำหรับโชว์พระอภัยมณี โชว์แรงรักพระอภัยมณีนะครับต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากๆแล้วชุดอลังการมากครับทุกคนเหมือนแบบหลุดออกมาจากแบบดิสนีย์เลยอะน้องฟ้าใสนะครับสวยงามมากๆครับแล้วก็วันนี้เราก็ได้เห็นเนาะความนอบน้อมของน้องแล้วก็ตัวตนของน้องมากยิ่งขึ้นกับการที่น้องเนี่ยถ่ายคลิปที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถ้าน้องไม่ไปถ่ายพี่อุ้มอิ้มก็คงไม่ได้ดูน้องจริงๆคือน้องไปถ่ายคลิปกับพี่อุ๋งอิ๋งแล้วก็ มีการไปถ่ายคลิปที่บ้านพี่อุ๋งอิ๋งเนาะให้กับ แฟนๆเนี่ยได้ดูกันนะครับทุกคนน่ารักมากแล้วก็วันนี้เห็นแม่หน่อยเนาะก็ได้มีการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรแนะนำน้องเนาะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันมันเกิดขึ้นแหละเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะมีดรามงดราม่าอะไรก็แล้วแต่เนาะขอให้น้องอดทนเอานะครับดูพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นตัวอย่างเนาะโอ้โหอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฝ่ามหากราบดราม่ามาหลายเรื่องมากๆนะครับไม่ว่าจะมีคนมาว่าน้องในนู่นนี่นั่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มี เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละเป็นเกราะคุ้มกันให้กับน้องนะครับแล้วก็มีครอบครัวที่ดีนะครับทุกคนเนี่ยแหละคือสิ่งที่น้องยึดมั่นถือมั่นอยู่นั่นก็คือความดีของน้องนั่นเองสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะก็อยากให้น้องนะครับนะครับน้องฟ้าใสใช่ไหมเดินตามรอยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยเชื่อว่าแฟนๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยรอ support นะแล้วก็รอเชียร์น้องอยู่นะทุกคนอย่างที่บอกว่าน้องเป็นคนที่มีความสามารถเสียงดีมากแล้วก็เสียงแบบไปในโทนแบบนางเอกแบบนางเอกนางเอกครับทุกคนเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็ขอให้น้องพัฒนาฝีมือตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับและอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็เห็นแววน้องเนาะความความแบบ ความเป็น star ความเป็นดาวในอนาคตนะครับเนาะถือว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถมากๆอายุเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเห็นเรียกพี่อุ๋งอิ๋งใช่ไหมน้องน่าจะเป็นเด็กอยู่นะน่าจะอายุสิบหก สิบเจ็ดประมาณนี้แหละนะทุกคนเนาะก็ ได้ยินข่าวมาว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นญาติของพี่แอดดี้ด้วยใช่ไหมครับเนาะตลกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยก็ขอให้น้องสู้ๆเอานะ นะครับทุกคนก็ขอให้ปังๆเปรี้ยงๆนะครับไปพร้อมๆกันกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้วงสองก็มีมีงานด้วยเห็นบอกว่าวันนี้มีงานด้วยเนาะทุกคนอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษด้วยใช่ไหมครับน้องเนี่ยก็เลยเดินทางไปหาแม่หน่อยนะครับทุกคนน่ารักมากเนี่ยคือคือเด็กที่รู้จักความรู้จักภาษาก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือพอไปศรีสะเกษปุ๊บเนี่ย อยู่ใกล้บ้านพี่อุ๋งอิ๋งน้องก็ไปเลยนะครับ มีความคิดถึงมีความ อยากจะมาอยากจะมาเยี่ยมอะไรแบบนี้ก็คือได้ใจ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเต็มๆเลยสำหรับน้องฟ้าใสสถาพรนั่นเองนะครับน่ารักมากแล้วก็วันนี้เราก็จะได้เห็นบรรยากาศเนาะที่น้องเข้าไปทำบุญนะครับกับแม่หน่อยเนาะทุกคนแล้วก็ เข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหน้องก็ เป็นเด็กที่มีความนอบน้อมถ่อมตนนะครับทุกคนน้องก็ขอให้น้องรักษาตรงนี้เอาไว้นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องฟ้าใสนะแล้วก็รอดูโชว์แล้วก็รอดูผลงานน้องอยู่เรื่อยๆเนาะทุกคนสำหรับนางเงือกน้อยเอ็นดูอ่ะคือเป็นคนที่แบบหมิวใส่มาน้องก็ใส่กลับอย่างสมศักดิ์ศรี คือแบบหมิวแรงมาใช่ไหมนางยักษ์แรงมาฉันก็สวนกลับเหมือนกันคือเป็นเด็กที่ใจสู้อ่ะทุกคนนะเราเห็นน้องแบบโอ้โหโชว์บนเวทีคือไม่น้อยหน้าหมิวรัชดาพรเลยจริงๆนะสำหรับฟ้าใสเนาะอันนี้พูดจากใจเลยว่าเด็กเท่านี้แล้วทำได้เท่านี้คือสุดยอดมากๆแล้วนะครับสำหรับฟ้าใสสถาพรเนาะใช่ไหมก็ขอให้น้องปังๆดังๆเปรี้ยงๆไปกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ขอให้ทำคลิปเนาะเกี่ยวกับพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรื่อยๆก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่อิมก็จะ support ในเรื่องของข่าวสารก็แล้วกันเนาะขอให้น้องปังๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิมข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับฝากพ่อแม่ด้วยใครที่กำลังเดินทางไปดูหมอลำก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ